Herzlich willkommen zum Speak mit Sprite สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาเจาะลึกในส่วนของข้อสอบภาษาเยอรมันระดับ อาร์ ไอ ของ Goethe ใน part พูด Teil zwei นะคะ การสอบพูดในระดับ อาร์ ไอ ของ Goethe ก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม part หลักๆ หนึ่ง Sich vorstellen การแนะนำตัว สอง Um Informationen bitten und Informationen geben การขอข้อมูลและการให้ข้อมูล และ สาม Bitte informieren und darauf reagieren การขอความช่วยเหลือและการตอบกลับ ซึ่ง part แรกเป็น part ที่เกี่ยวกับการแนะนำตัวเราเคยทำไปแล้ว ลองไปย้อนดูกันนะครับ ในส่วนของ Mündliche Prüfung Teil zwei ก็คือ part พูดในหัวข้อที่สอง ในส่วนของ Thema หรือหัวข้อก็จะมีดังนี้ และในวันนี้เราจะพาไปเจาะลึก Thema Einkaufen แต่ในการเจาะลึกถึง Thema ครั้งนี้ เราจะไม่ได้นั่งอยู่กับที่ แต่เราจะพาไปลงพื้นที่สถานที่จริงกัน เพื่อตามหา Thema นั้นๆ ตามไปดูกันเลย Los geht's โอเค ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Einkaufszentrum หรือว่าห้างสรรพสินค้า Westpark ที่อยู่ใกล้บ้านดิฉันเอง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราจะเจอหัวข้ออะไร ในส่วนของ part นี้จะเป็นการจับบัตรคำและจะต้องแต่งประโยคให้สอดคล้องกับ Thema ที่ได้ Das Brötchen. Kaufen Sie oft Brötchen? คุณซื้อขนมปังก้อนบ่อยหรือเปล่า Wo kaufen Sie Brötchen? คุณซื้อขนมปังก้อนที่ไหน Wo kaufen Sie eine Zeitung? คุณซื้อหนังสือพิมพ์ที่ไหน Was kostet eine Banane? กล้วยหนึ่งลูกราคาเท่าไหร่ Banane นะคะ ไม่ใช่ banana อย่าสับสนนะคะ
Tausend Wege, keiner klar. Und doch spür ich, ich komm dir nah.
Was kostet der Fernseher? ทีวีเครื่องนั้นราคาเท่าไหร่ Was kosten die Schuhe? รองเท้าคู่นั้นราคาเท่าไร Kaufen Sie gern Saft? คุณชอบซื้อน้ำผลไม้หรือเปล่า Was kaufen Sie gern im Supermarkt? คุณชอบซื้ออะไรในร้านค้า
Was, wenn die Antwort in mir ruht, versteckt im Sturm?
Wo kaufen Sie ein Buch? คุณซื้อหนังสือเล่มหนึ่งที่ไหน นอกจากหัวข้อในตัวอย่างก็ยังมีหัวข้ออื่นๆอีกมากมายที่เราสามารถหาได้ในอินเทอร์เน็ต สิ่งที่สำคัญที่ควรรู้เลยคือคำศัพท์และการแต่งประโยค จะเห็นได้ว่าเราก็จะใช้ประโยคประมาณ สามสี่ ประโยคเป็นประโยคหลักอย่างเช่น ซื้ออันนั้นที่ไหน อันนั้นราคาเท่าไหร่ คุณชอบซื้อสิ่งนั้นไหม แล้วเราก็เปลี่ยนคำศัพท์ไปตามหัวข้อนั้นๆ สำหรับส่วนตัวเราตอนที่เราฝึกตอนที่อยู่ที่ไทยคือเราเดินไปไหนเราก็จะจำ pattern พวกเนี้ยไป อย่างเช่นวันนี้เราเข้าเซเว่นกำลังจะไปซื้อขนมปัง เราก็จะคิดแล้ว แบบเหมือนคุยกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะคิด อืม Wo können Sie ein Brot kaufen? เราอยากเข้าไปซื้อกล้วยหนึ่งลูกในเซเว่น เราก็จะนึกแล้ว อืม Was kostet die Banane? กล้วยนั้นมันราคาเท่าไหร่อ่ะ แล้วค่อยหยิบกล้วยแล้วไปจ่ายตังค์ <laughs> เพื่อบังคับให้ตัวเองใช้แล้วจะได้จำได้ นอกจากประโยคพวกนี้มันจะมีความสำคัญในการสอบ ประโยคเหล่านี้ยังสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วย อย่าคิดว่าสอบได้คะแนนแล้วจบ ประโยคพวกนี้จะสามารถทำให้เราเอาตัวรอดและใช้ชีวิตที่เยอรมันได้อย่างสนุกขึ้นแน่นอน ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่เข้ามารับชม ตอนนี้คือ โอ้ นั่งตัดวิดีโอไปทำไปหลายชั่วโมงแล้วจะตุยแล้วดูตาสิ ต้องพึ่งหงไทยแล้ว สำหรับใครที่กำลังเรียนภาษาเยอรมันอยู่ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้ว ขอให้ผ่านในการสอบแล้วก็อย่าลืม Viel Spaß beim Deutsch Lernen นะคะ ใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป บ๊ายบาย Servus Pfiat di.
Nur ein Gefühl, das irgendwo Stille blüht. Die Schatten tanzen.